สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 4 สถาบัน จุฬารามาศิริราชธรรมศาสตร์ Joint Conference in Medical Sciences หรือ JCMS ขออภัยนะครับ JCMS 2025 ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคมนี้ การประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์จัดครั้งแรกเมื่อปี 2552 ในชื่อ Joint Conference in Medical Sciences การประชุมครั้งนี้เป็นความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อแสดงความก้าวหน้าด้านวิชาการและการวิจัย เชื่อมโยงและบูรณาการวิชาการในสาขาต่างๆทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ และส่งเสริมการพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนในอนาคต โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมความว่าผู้เข้าร่วมประชุมจะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นทางวิชาการแพทย์และนำความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในงานดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน การประชุมยังเปิดโอกาสให้นิสิตและนักศึกษาแพทย์เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมความรู้รอบตัวความรู้ทางการแพทย์ซึ่งมีส่วนช่วยเตรียมความพร้อมให้แก่นักศึกษาผู้จะเป็นแพทย์ในอนาคตและเป็นกำลังช่วยพัฒนาการแพทย์ของประเทศให้เข้มแข็งก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติศรีนครินทร์ปิ่นผัดไทยเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 125 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนและสังคมไทยโดยเฉพาะทางด้านการแพทย์สาธารณสุขและการศึกษาและเพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจทั้งส่วนพระองค์และส่วนพระราชโอรสพระราชธิดาซึ่งก่อเกิดพลังมหาศาลผลักดันให้การศึกษาแพทยศาสตร์และการบริการด้านการแพทย์ของไทยก้าวหน้าจากจุดเริ่มต้นจนมั่นคงต่อเนื่องถึงทุกวันนี้ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งทุนการศึกษาอบรมสำหรับแพทย์พยาบาล คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทางด้านการศึกษาและการสนับสนุนงานด้านการแพทย์ให้สามารถดูแลรักษาผู้ป่วยได้กว้างขวางขึ้น คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งขึ้นเป็นคณะแพทยศาสตร์ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์มีพระราชกระแสทรงปรารภให้มีคณะแพทยศาสตร์เพิ่มขึ้นเป็นเวลากว่า 70 ปีที่คณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ก้าวหน้าไม่หยุดนิ่ง คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามรามาธิบดีแก่คณะแพทยศาสตร์ที่ตั้งขึ้นใหม่ของมหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อปี 2508 และต่อมายังพระราชทานนามสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ในโครงการพัฒนารามาธิบดีสู่คณะแพทยศาสตร์ชั้นนำในเอเชียเมื่อปี 2556 เวลา 14:16 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ 39 มีระเบียบวาระอาทิร่างแผนพัฒนาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาฉบับที่ 3 ปีงบประมาณพ.ศ. 2570 ถึง 2574 เห็นชอบวงเงินงบประมาณในการปรับเงินเดือนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 อนุมัติหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตหลักสูตรปรับปรุงพ.ศ. 2569 อนุมัติการให้ปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2567 และประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นต้น สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันการศึกษานำร่องการจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนเน้นด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสนับสนุนให้นักศึกษาเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง นักศึกษาสาขาการจัดการธุรกิจอาหารและการเป็นผู้ประกอบการคณะบริหารธุรกิจสามารถคว้ารางวัลเหรียญทองจากงานประกวดนวัตกรรมนานาชาติในการแข่งขัน Japan Design Idea and Invention Expo 2025 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจากผลงานเครื่องดื่มคอมบูชาจากน้ำใบว่านกาบหอยและผลงานไซรัปจากกากรำข้าว ทั้งนี้มีผลงานที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 100 ผลงานจาก 25 ประเทศทั่วโลกรวมทั้งได้รับรางวัลชมเชยเป็นรางวัลพิเศษจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบันทึกวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ไทยซีเล็กณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 เวลา 16:43 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 11 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังร้านอาหารพระนคร นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีนายฉันทวิทย์ ตัมทสิทธิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงบันทึกวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ไทยซีเล็คในรูปแบบรายการ Princess Vlog X ไทยซีเล็ค มีมิว สุภสิทธิ์ จงชีวีวัฒน์ ตุลภากร ธนศรีวณิชชัย และเชฟสตังวสุรัตน์แก้ววิชิต เข้าร่วมการถ่ายทำ โดยทรงประกอบอาหารร่วมกับตัวแทนเชฟจากร้านพระนคร เมนูผัดไทย หนึ่งในอาหารประจำชาติไทยที่ร้านอาหารไทยทั่วโลกมีในเมนูของร้าน โดยรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มและเผ็ดเล็กน้อย จึงเป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ การเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสินค้าและบริการของไทยเป็นการสร้างการตระหนักรู้ถึงภาพลักษณ์อันดีของอาหารไทย และตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นในระดับสากล และสร้างพันธมิตรธุรกิจในตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดสำคัญของอาหารไทย ทั้งยังเป็นตลาดหลักของการส่งออกสินค้าอาหาร โดยเฉพาะเครื่องปรุงรสอาหารที่เป็นสินค้าหลักของผลิตภัณฑ์อาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็ค นอกจากนี้ทรงร่วมแข่งขันทำอาหาร ซึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมทีมกับเชฟสตังประกอบอาหารในเมนูต้มยำกุ้ง และทะเลชุบแป้งทอดราดซอสต้มยำ อีกทีมคือมิวสุภสิทธิ์และตุลภากรทำเมนูขนมจีนแกงเขียวหวานไก่และยำไข่ต้ม โดยมีอีธานเบอร์นาร์ดอินฟลูเอนเซอร์ด้านอาหารในสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ชิมและตัดสิน ซึ่งจะสามารถรับชม Princess Vlog X Thai Select ได้ภายหลังทาง YouTube To Be Number One Channel ทั้งนี้การแบ่งระดับประเภทร้านอาหารไทยที่ได้ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คประกอบด้วยไทยซีเล็ค Casual ร้านอาหารไทยในรูปแบบ Casual Dining ที่ให้ความรู้สึกเป็นกันเองในการเข้ารับบริการ อาจเป็นร้านขนาดเล็ก หรือร้านที่มีข้อจำกัดในการให้บริการอาทิ ฟู้ดทรัค ไทยซีเล็ค1ดาว ร้านอาหารไทยคุณภาพดีในรูปแบบ Fine Casual Dining ที่มีการบริการเต็มรูปแบบในบรรยากาศที่ผ่อนคลายไม่เป็นทางการจนเกินไป ไทยซีเล็ค2ดาว ร้านอาหารไทยคุณภาพดีเยี่ยมในรูปแบบ Upscale Dining ที่มีบรรยากาศสวยงามน่าประทับใจ โดดเด่นในด้านรสชาติและการบริการ และไทยซีเล็ค3ดาว ร้านอาหารไทยคุณภาพยอดเยี่ยม ที่มีบรรยากาศพิเศษเหนือระดับ มีความประณีตพิถีพิถันในการรังสรรค์รสชาติและบริการ สามารถสร้างประสบการณ์การรับประทานอาหารชั้นเลิศ ปัจจุบันมีร้านอาหารไทยในต่างประเทศจำนวน 18,852 ร้าน ในจำนวนนี้มีร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็ครวมทั้งสิ้น 1,781 แห่ง เป็นร้านอาหารไทยที่มีการใช้ดาวเกียรติยศรูปดอกกล้วยไม้แล้วจำนวน 582 แห่ง จาก 38 สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศใน 45 ประเทศ ในสหรัฐอเมริกามีร้านอาหารที่ใช้ดาวเกียรติยศรูปดอกกล้วยไม้จำนวน 125 ร้าน โดยนครนิวยอร์กมีจำนวน 18 ร้าน ประกอบด้วยร้าน 3 ดาวจำนวน 1 ร้าน ร้าน 2 ดาวจำนวน 4 ร้าน ร้าน 1 ดาวจำนวน 13 ร้าน และมีผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปที่ได้รับตราไทยซีเล็ค 965 ผลิตภัณฑ์จาก 109 บริษัท โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีไปเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับทรงรับผู้บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน10ตะกร้าไปมอบแก่จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าสิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์สิบโทบุตรเทพจารุบรรยงพลทหารธนพัฒน์หุยวันพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มพลทหารพิสิทธิ์เสนาศรีพลทหารสุภกิจพงไทยพลทหารเสกสรรลุนจักรพลทหารจักริดบุตรเตและพลทหารจักรพงศ์ขวดจันทร์กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจที่1กองกำลังสุรนารีที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะทำการลาดตระเวนเส้นทาง จากฐานปฏิบัติการมรกตไปยังเนิน 481 ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 16 และ 23 กรกฎาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็น